สวัสดีครับ พีเพนะครับ วันนี้พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบหลังจากที่พีใช้งานทั้ง 2 ตัวนี้มา ระหว่างเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 กับเจ้าตัว Tecno Spark 30C กับราคาที่แตกต่างกันประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าสับพีนะทั้ง 2 ตัวกับงบประมาณนี้ถือว่าเพียงพอแล้วก็ใช้งานได้อย่างดีจริงครับ พี่ผมจะให้ดูก่อนว่า body ของเจ้าตัว Tecno Spark Go 1 เป็นไงบ้างผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์สับพีนะ มันมีความสวยงามในการออกแบบมากครับ คือเก็บ detail ด้านหลังของตัวเครื่องนะ ถือว่าเก็บมาได้อย่างดีจริงครับ แล้วก็เจ๋งจริงผมตัวนี้เขียนว่า Tecno Spark ครับกล้องหลังผมตัวนี้ให้มาเป็นกล้องหลัง 13 ล้าน มี AI Camera ด้วยสับพีถือว่ากล้องให้มาคือเกินคาดครับผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ มันใช้งานได้อย่าง work มากครับ ด้านข้างผมตัวนี้มีปุ่มสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power ผมตัวนี้ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ลำโพงเป็นลำโพงคู่แบบตัว DTS กับราคาเลย 2,000 กว่าบาทตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงครับนี่ครับ พี่ชอบตรงโมดูลกล้องมากครับ รู้สึกว่าโมดูลกล้องนี้มันสวยจริงอะตัว Go 1 ทำการบ้านมาดีมากครับ พอร์ต Type C 3.5 ผมตัวนี้นี่ครับพอร์ต Type C ผมแล้วก็พอร์ตรูหูฟัง 3.5 นะครับผมให้เราเรียบร้อยเนาะซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้มันเป็นมือถือที่น่าใช้งานจริงครับนะครับสามารถครับผม support ขึ้น 4.5G ผมใส่ได้2ซิม แล้วก็เพิ่ม micro SD card อีก 1 ช่องผมตัวนี้นะนี่ครับอันนี้คือดีไซน์บริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งก็ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบครับ ยืนยันเลยว่า Tecno Spark Go 1 น่าซื้อมาใช้งานมากครับ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับผมตัวนี้กับงบ rate 2,000 กว่าบาทนะครับ นี่ครับผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงนะ มันใช้งานสัพพีถือว่ามันเพียงพอดีครับ ตัวชิปผมให้มาสัพพีนะ ถือว่าชิปตัวนี้มีความเร็วความแรงครับ Unisoc T615 Octa Core กับ Android 4 กล้องหน้า 8 ล้าน กล้องหลัง 13 ล้าน แบตให้มา 5,000 แอมป์กับตัว Fast Charge 15 วัตต์ผมตัวนี้นะนี่ครับ แรม3 จิกบวกเพิ่ม3 จิกกับความจุ 64 เพราะว่าเป็นรุ่น base model ผมตัวนี้ ตอนนี้ผมมันวางจำหน่ายคือรุ่น Tecno Spark Go 1S ผมด้วยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสเปคมันก็มีความใกล้เคียงกับ Go 1 นั่นแหละครับผม ซึ่ง Go 1S นะครับผมใช้ตัว CPU ที่เป็น Helio G T50 นะครับผม Octa Core มาดูว่าเจ้าตัว Tecno Spark นะผม 30C ตัวใหม่ล่าสุดนะผมของ Tecno Spark นะผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบดีไซน์มาก ดีไซน์อย่างสวยครับ คือดีไซน์เนี่ยเทียบเท่ากับมือถือ rate ราคาประมาณ 5,000 6,000 ได้อย่างสบายครับ ดีไซน์มีความพรีเมียมด้านหลัง พี่จับบริเวณฝาหลังผม มันไม่ทิ้งคราบรอยในมือของเรา ซึ่งดีไซน์อ่ะมันมีความใกล้เคียงกันมากครับ คือมีความสวยงาม พี่ชอบ detail ในการออกแบบบริเวณตัวโมดูลกล้องครับ กล้องหลัง 50 ล้าน มี AI ผมกล้องหน้า ตัวนี้ผม 8 ล้านนะครับ นี่ครับลำโพงให้มาคือเจาะรูลำโพงใหญ่มากครับลำโพงให้มา 2 ตัวเป็นแบบลำโพง DTS ครับผมเช่นเดียวกันผมตัวนี้แรม6 จิกบวกเพิ่ม6 จิกกับความจุ 128 จิกครับผม ซึ่งสับพีนะรู้สึกว่าตัวนี้เพียงพอครับผมในการใช้งานครับ พอร์ต Type C รูหูฟัง 3.5 มาให้เราครบครับผมตัวนี้นะครับ หน้าจอ 6.67 นิ้วครับผมตัวนี้ก็ refresh ในการ touch คือ 120 เฮิรตซ์อันนี้ก็คือหน้าจอครับผม 6.67 นิ้วเช่นกัน 120 เฮิรตซ์ปรับเป็น 60 90 120 ได้ ปรับเป็น 60 แล้วก็ 110 เฮิรตซ์ครับผมในการปรับได้ ด้านข้างผมตัวนี้มีปุ่มสแกนนิ้วมือที่บริเวณที่ปุ่ม power นะครับผมสแกนนิ้วมือได้ผมตัวนี้นะครับปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ ซึ่งเอาตรงนะ พี่รู้สึกว่าซอฟต์แวร์ Android 4 ผมตัวนี้เป็นเวอร์ชันเต็ม อันนี้เป็น Gold Edition นะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันผม อันนี้เป็น Android 4 อยู่ แต่จะเป็น Gold Edition สำหรับพี่นะ พี่ใช้งานมาถือว่าเพียงพอครับ แอปพัฒนาต่างๆก็support ได้เหมือนกัน เล่นเกมก็ถือว่าแรงพอตัวทั้งคู่เลย บอกเลยว่าเล่นเกม CPU ผม Helio G81 Octa Core กับตัว Unisoc T615 สพีนะ เล่นเกมสูสีกันมากครับ refresh ในการ touch ก็ถือว่าลื่นนะผม แล้วก็เล่นเกมนะ ROV 60 เฟรมทั้งคู่ ถือว่าปรับมาสำหรับพีนะเล่นได้อย่างเพียงพอมากครับ นี่อันนี้ผมดีไซน์ผมซึ่งมีความแตกต่างกันนะครับ นี่ครับผมสวยงามทั้งคู่นะครับผมที่พีใช้งานมาถือว่าตัว Tecno Spark 30C สวยงามมากครับ Go 1 ก็สวยงามครับผมสับพีเพื่อนลองคอมเมนต์ดูนะว่าชอบดีไซน์ตัวไหนนะครับสับพีรู้สึกว่ามันสวยจริงนะครับผมทั้ง 2 ตัวนี้นะ นี่ครับ ถือว่าสวยงามครับ ในการดีไซน์และการออกแบบมากครับ นี่ครับผมสับพีนะนี่ครับหน้าจอผมให้ดูเลยว่าหน้าจอมันจะมาเนี่ยผมนี่ปึ๊บนี่เห็นว่ามันมีความลื่นไหลครับ เพราะว่าหน้าจอให้มาเป็น refresh นะผม 120 เฮิรตซ์เท่ากันนี่แต่ความลื่นไหลความ smooth นี้จะเป็น Android เวอร์ชัน14ผมเวอร์ชันเต็ม อันนี้จะเป็น Gold Edition นะ ส่วนต่างใช้งานมาก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผมนี่ครับนี่ครับ อันนี้ตัว 34 เนี่ย Netflix Support เป็น L1 ครับผม ซึ่งบอกเลยว่าทั้งคู่นะมี Netflix มาให้สับพีนะ รู้สึกว่าดูหนังฟังเพลงอะลำโพงก็ถือว่าเสียงดีครับนี่ครับ ให้ดูดีไซน์ผมหน้าจอกล้องหน้าแบบเจาะรูครับผมให้เราเลยนะครับ นี่ มาดูว่าตัวกล้องเป็นไงครับผมในการเข้ากล้อง นี่ครับรวดเร็วครับผมสำหรับพี่แล้วถือว่ารวดเร็วครับผมในการเข้ากล้อง ก็แตกต่างกันไม่ได้มากมายเท่าไหร่ครับ อันนี้กล้องหลัง13ล้านนะครับ อันนี้พี่ขอปรับเป็นกล้องหลังที่เป็น50ล้านผมปรับตรงบริเวณตรงมุมนี้เลยนี่ครับปรับได้ปึ๊บ ครับกดปรับได้ผมตัวนี้50ล้าน นี่ครับเราก็ปรับได้มาดูว่ารูปภาพจะเป็นไงบ้างผมซึ่งไปถ่ายมาเนาะนี่ครับรูปภาพก็จะประมาณนี้ผม skin tone ก็ถือว่า Tecno ทำการบ้านมาดีมากคือ Go 1 กับ 30C อ่ะทั้ง2ตัวสับพีนะรู้สึกว่ากล้อง detail ในการเก็บรายละเอียดของตัวรูปภาพถือว่าทำการบ้านมาดีแล้วก็รู้สึกว่าใช้งานมาตัวกล้องนะ skin tone ในการเก็บพวกใบไม้ต้นหญ้าถือว่าดีครับผมพอตัวเลยตัวนี้อ่ะนี่ ฟังก์ชันต่างๆเนาะก็ถือว่ามีครบครับผมมีเกือบจะมันเหมือนกันครับผมนี่ครับมีวิดีโอคู่ผมนี่ เฮ้ยดีมากเลยอ่ะ ตัว Go 1มีวิดีโอคู่นะครับผม นี่ครับก็ถือว่าสูสีกันผมในเรื่องกล้องเนาะแต่ความคมชัดยังไงก็ตัว 30C จะมีความคมชัดมากกว่านะผมในการใช้งานนะครับมาดูว่าเฮ้ยเรื่องเสียงลำโพงเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงไหน นี่ครับพี่ผมจะขอเปิดเสียงลำโพงให้ดูว่าลำโพงของเจ้าตัวนี้จะเป็นไงบ้างเนาะเจ้าตัว Go 1นะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle.
ถือว่า Go 1 เสียงดีพอตัวครับเฮ้ยเสียง Go 1 ดีมากครับบอกเลยว่า สับพีนะถือว่าเสียง skin tone นะเสียงเบสเสียงกลางถือว่าพอดีพองามครับ คุ้มครับคุ้มบอกเลยว่าคุ้มมาดูว่าผมว่าตัว 30C จะเป็นไงบ้างเรื่องเสียงครับ
Go, yeah, go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ถือว่าทั้งคู่นะครับผมเสียงถือว่าดีพอตัวเลยสูสีผมเรื่องเสียงระหว่าง Go 1 กับตัว 30C อ่ะเสียงจะมีการที่สูสีกันมากครับผมเท่าที่พีใช้งานมานะครับวันนี้ผมพีจะมาสรุปความแตกต่างว่ามันเป็นไงบ้างครับนั่นคือ body ครับ body ด้านหลังเนาะจะมีความสวยงามที่แตกต่างกันแล้วก็กล้องผมตัวนี้13ล้านตัวนี้50ล้านครับนะครับผมด้านข้างที่ครับผมหน้าจอผมให้มาเป็นหน้าจอ HD Plus เท่ากันหน้าจอ 6.67 นิ้วเท่ากันผมตัวนี้นะซึ่งพีใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอครับแรมอันนี้3จิกบวกเพิ่ม3จิกอันนี้แรม6จิกบวกเพิ่ม6จิกอันนี้64อันนี้ 128 จิกทั้งคู่คือรุ่น base model นะครับ นี่ครับ อันนี้ Android 14 Go Edition อันนี้ Android 14 เวอร์ชันเต็มนะครับ ก็ถือว่า Android 14 มันก็ใช้งานไม่ได้แตกต่างกันมากครับ ก็ถือว่าสูสีกันมากครับผม อันนี้ Helio G50 Octa Core อันนี้ Helio G81 Octa Core ครับผมสำหรับพีรู้สึกว่าเป็นมือถือที่ใช้งานมาทั้งคู่ถือว่าเพียงพอดีจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อสำหรับที่เป็นตัวเครื่องศูนย์ Thai บริการสายใต้คลิปนี้ครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ